ครับที่ถามกันไว้เรื่องเซ็นทรัลล็อก ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะมีตัวที ก็ สกุไล สกุไล แฉกเล็ก สกุไลแบนเล็กๆก็ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย ในรูตรงเนี้ยมันจะใช้กุญแจ หกแฉกแต่ผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นสกุไลตัวนี้ร้านยี่สิบบาท เป็น แบบนี้เป็นสกุไลแบนเล็กๆที่มันจะเข้ากับหกเหลี่ยมนี้ด้วยพอดี เดี๋ยวถอดให้ดูเลยวิธีการถอด ก็ถอด แผงนี้ก่อน หมุนออกมา หมุนเสร็จปุ๊บน็อตมันหลุดแล้วก็เอาเนี่ยเข้าไปตรงนี้นิดนึง นี่ประตูหลังนะ งัดขึ้นมา จะเป็นแบบนี้น็อต ให้ดูน็อตลักษณะ นี่ครับน็อตเป็นหกแฉกนี้ ก็ต่อไปก็ เป็นตัวนี้กระจกตัวหมุน ตรงนี้นะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่ กดกิ๊บออก ปึ๊บ ก็กิ๊บออกมา เป็นมือหมุนนะกิ๊บตัวนี้ เก็บไว้ดีนะครับอะไร กิ๊บตัวนี้เมื่อกี้มาอยู่อย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้ มันจะล็อกกับตัวนี้ไว้ ต่อไปมันจะมีน็อต เบอร์สิบอยู่ตรงนี้ที่ต้องใช้ตัวทีขันนะนะ ขันออกมา จะยาวหน่อย น็อต ผมจะถอดให้ดูประตูเดียวนะ ขี้เกียจรื้อเยอะๆแล้วก็งัดเริ่มจากตรงนี้นะครับฝั่งนี้มันจะมาโป่งๆหน่อยก็ดึง มันจะมีกิ๊บอยู่ข้างในประมาณ หกเจ็ดตัวก็ดึงค่อยๆดึง เลาะไป อ่านี่หลุดออกหมดแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นจากกระจกนะครับแล้วก็ออก ทีนี้ เดี๋ยวไปถอดกล้องแป๊บนึง <coughs> จะเป็นตัวนี้ ในระบบที่ผมทำ แกะยางตัวนี้ออก ดึงออกมาเลยไม่ต้องกลัวนั่นดึงออกมา ยิ่งดึงเร็วมันก็ตัวลูกสีดำเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะฮะดึงออกมา อันนี้เป็นที่ผมต่อไว้ ไอ้จริงเนี้ยจริงๆของผมไม่พอใช้เหล็กก้านยาวทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมพอดีมัน มันสั้นก็เลยเอาตัวนี้มาต่อ ของ ข้างหลังการยึดก็หาช่องยึดให้มันพอดีให้มันพอดีกับอันนี้กับกับอันนี้เดี๋ยวจะถอดนี้ให้ดูว่าทำยังไงข้างใน นี่ครับยึดเราก็ทำมันจะมีเหล็กฉากเนี้ยมาให้ นะครับผมก็ใช้สว่านเจาะดูตรงนี้ นี่เห็นไหม ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็น็อตยึดกับตรงนี้กับตรงนี้ ตัวปืน เดี๋ยว ก็ต่อไปใช้ตัวทีเหมือนเดิม มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นะครับ เบอร์สิบเหมือนเดิม จะ stop แป๊บนึง อ่ะหมุนออกมา ครับตรงนี้ขาดออกมาแล้วตัวประมาณนี้ เก็บ อย่าลืมนะครับอะไรเก็บดีๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้วิธีการถอดก็ไม่ยาก จับอย่างนี้นะฮะเลื่อนไปข้างหลัง ปึ๊บเห็นไหม เลื่อนไปปุ๊บดึงออกมา เขี้ยวมันจะเป็นอย่างนี้ วิธีการต่อก็คือ จริงๆอ่ะไอตัวนี้ที่เขาแถมมาเขาจะให้เรา ใส่กับสายสายสลิงตรงตรงนี้แต่คือรุ่นรุ่นรถสมัยก่อนอ่ะจะเป็น จะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยยาวตั้งแต่ตั้งแต่ตัวล็อกนี่เลย นะครับขึ้นมานี่แล้วก็ตัวเนี้ยมามาดามกับเหล็กอย่างนี้แต่พอดีของเราเนี่ยมันเป็นสลิงผมก็ไม่รู้วิธีติดตั้งแบบตรงๆแล้วเขาติดกันยังไง ก็ ผมใช้วิธีไม่อยากแกะขี้เกียจแกะ ก็เนี่ยครับพอเห็นไหม อ่า ตัวเนี้ยเป็นตัว ล็อกรถ นะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดประตู ก็ตรงนี้ตอนแรกมันจะมีแค่ แค่แค่รูของใส่ตัวนี้อันเดียวผมก็มาดัดแปลงเอาตัวเหล็กเนี่ย ลนไฟแล้วก็เจาะ ทำเป็นโค้งๆนะครับ เจาะเข้าไปเพิ่มเพื่อที่ให้ใส่ให้ใส่ ตัวเหล็กเนี่ยได้เพื่อจะให้ดึง ลักษณะการการล็อกนะ อย่างนี้นะนี่เปิดล็อกอยู่นะ ถ้าล็อกก็คือ ปึ๊บมันจะดึงอย่างนี้ เห็นไหม ตัวปืนเนี่ยมันก็จะดึง แบบนี้ครับ โอเค อ่า stop แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูที่กล่องกัน เดี๋ยวประกอบนี้ก่อน